ในฐานะที่เจ้าเป็น ประธานจัดงานเนาะ ผ้าป่าครั้งนี้ ก็มีความรู้สึกที่ว่า ยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่มาช่วย ทำบุญช่วยบริจาคในวันนี้เจ้า เอ่อเป็นเป็นอะไรอย่างที่ มีความที่ปีติยินดีถึงเงินจะบ่มากแต่เฮามากด้วยน้ำใจเจ้าเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่น้อง ตั้งอกตั้งใจมาช่วยทำบุญแล้วก็หลานแล้วก็ญาติพี่น้องลูกหลานมาลงบ้านทุกคนเนี่ยตั้งใจที่จะอุทิศ เอ่อผ้าป่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เอาไปสมทบ ซุ้มประตูเจ้าซุ้มประตูวัดบ้านปงประดูหรือบ้านปงแพ่งของเขานะเจ้า ถึงจะเงินมันจะน้อย แต่ก็ ยังดีที่เขาได้สมทบร่วม มีส่วนร่วมเจ้ามีส่วนร่วมนะเจ้าเนอะขอขอบคุณทุกคนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆทุกคนที่มีส่วนร่วมเจ้าขอขอบคุณเจ้านาคเจ้า ขอขอบคุณครั้งนี้เจ้า มันมีไฟนี่ดูเนี่ย ย้อนกลับจะได้อ่ะ
แก้วเลยเนี่ยเนี่ยซองปัจจัยถวายซองปัจจัยถวาย นี่
เป็นนั้นน่ะเป็นนั้น พระเจ้าเข้าพระเจ้าไปเลย
มานั่งแค่ไหนนะมานั่งแค่ไหน
ตู้ตู้สอง
นั่งแค่ไหนนั่งแค่ไหนนะ
สองก่อนมัน น้ำสองน้ำสอง
ใส่มุ้ย
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปิมายังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปิมายังพันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
ทานทั้งหลายหลายหลากสัพพะเจ้า นับโลกนับปะจากเป็นหลักเป็นสิ่งกำลังที่จะเป็นการเป็นสิ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นิ สัพพะวิวารานิ
สัพพะวิวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสกุลจีวรานิจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
พร้อมกับตังกับของบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์เพื่อประโยชน์
ขอ เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
แล้วไปเกณฑ์ตุ๊ก พัดเกณฑ์นี้
ภายในกาลวันนี้
แล้วก็ขอ คนบุญนี้มีมากมายความแก่ปัญญาในบุคคลเดียว ในว่า กายมีตามนี้แล้วต่อไปนี้นะ สุขิติกายุโภวะอภิวาทนาสิริสานิตัง พุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏันติอายุโนสุขังพลัง
พระ
ธัมโมธัมมัง
นัมสสา
ปฏิปันโนภะคะวะโต
เราไปใหญ่ปุ๊บ เนี่ยกันนั่ง
ยังมา
นี่ห้าร้อยเนาะห้าร้อยนี่จะแลกจะแลกนั่งไป
นี่เช้านี่
หนึ่งสองสามสี่เอามาลูกสาว
เออได้ได้ได้เป็นยัง แลกมาเลย
ห้า
อ่ะจะได้ไปไหน
นี่หนึ่งร้อยเนาะ
แลกแล้วแลกแล้วเออ นั่นน่ะ จดไว้เลย
สอง
แล้วผูกกระเบิงเฮือน เตียน
สาม สี่
ไปกันนี้
ยอดผ้าป่าจากกรุงเทพนะครับนอทอดถวายณวัดปงแพ่ง
เออระบุชื่อ
มา ร่วมสร้างซุ้มประตู
เสรี
ผู้นำทางกรุงเทพก็คือป้าแป้ม ทางปงประดูก็ผู้ช่วยบัวย้อน
ย้อน
จะคำวางนะครอบครัวนายเสรีก็
มีส่วนร่วม
ส่วนร่วม ยอดเงินได้สามหมื่นหนึ่งร้อยสามบาท
อ่า
ขออนุโมทนาสาธุตัวนะครับนอ
ปีน้อง ผู้คู่คนเจ้า
เออลูกหลาน
ลูกหลานเต้าช่วยบริจาค ตึงตุลุงพันเลย
อนุโมทนาให้ครั้งนี้
ตอนนี้หาตัวลงมาหน้าสู้มาตูลุงแสน
จะนั่งของกันก่อน
นี่นะเนาะบ้านเราก็ได้ไปเรียอะไร
อ๋อ ตะกี้เขานับผิดอีแต่ตะกี้มันสามหมื่นปลายเนาะสามหมื่นหนึ่งหนึ่งเอ้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
สาว แต่แต่มันได้อยู่
สองหมื่น
สองหมื่นไหนนี่กัน
มาจดกันเดียวน่ะมันได้
ยังไม่ได้จดกันเดียว
สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย
วัดประกาศนี่ก็
ที่เหลือเหลืออยู่เท่าไหร่ก็สอง สองหมื่น
สองหมื่น
แปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ครับ ที่เขานับที่สามหมื่นไปมาถูกนะ
ถูกเออนับสามหมื่นไปมาถูก
มันคงหลงไปเนาะ ครับครับ ครับ